สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา สิบสี่นาฬิกากันสักครู่ค่ะ กองทัพไทยส่งกำลังพลกองร้อยทหารช่างผลัดใหม่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม นาย ร่วมภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติที่สาธารณรัฐเซาท์ซูดาน ส่งเสริมบทบาทของไทยในเวทีโลกค่ะ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธีส่งกำลังพลกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่หกจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม นายเพื่อเดินทางไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในสาธารณรัฐเซาท์ซูดานซึ่งเป็นการผลัดเปลี่ยนจากผลัดที่ห้าที่ปฏิบัติภารกิจตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับกำลังพลผลัดที่หกมีจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม นายประกอบด้วยกำลังพลจากกองทัพไทยจำนวน สิบเจ็ด นายกองทัพบก สองร้อยห้าสิบหก นายรวมทั้งมีทหารหญิงร่วมปฏิบัติหน้าที่จำนวน ยี่สิบแปด นายซึ่งมีกำหนดการเดินทางในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นายและจะเดินทางในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก นาย ที่ผ่านมา กำลังพลกองร้อยทหารช่างของไทยได้รับการยอมรับจากสหประชาชาติและองค์การต่างๆทั้งการปฏิบัติงานด้านวิศวกรรมและการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปช่วยพัฒนาชุมชนในพื้นที่ควบคู่กับภารกิจทางยุทธวิธีจนทำให้ไทยได้รับเกียรติให้เข้าร่วมในปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพอย่างต่อเนื่องถือได้ว่าเป็นบทบาทเกียรติภูมิและความภาคภูมิใจของประเทศไทยในเวทีโลกรวมทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความรู้และประสบการณ์ให้กับกำลังพลของกองทัพไทยในการปฏิบัติงานร่วมกันกับกองกำลังชาติต่างๆอันจะเป็นการพัฒนาศักยภาพของกำลังพลและยุทโธปกรณ์นำไปสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากลต่อไป ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกรมทหารราบที่เจ็ดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ส่งมอบบ้านหลังใหม่ที่ซ่อมแซมแล้วเสร็จให้กับนายวิทูลจักคำมาในพื้นที่บ้านหมู่เจ็ดตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนหลังกำลังพลได้ร่วมแรงร่วมใจกับหลายภาคส่วนซ่อมแซมปรับปรุงบ้านหลังดังกล่าวที่มีสภาพเดิมคือชำรุดทรุดโทรมให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรงเหมาะสมต่อการใช้ชีวิตประจำวัน การดำเนินงานในครั้งนี้ใช้เวลาทั้งสิ้นรวม สิบแปด วันทั้งนี้เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชินีพระพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคมและเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม โอกาสนี้ยังได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและยารักษาโรคพร้อมจัดเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ตรวจสุขภาพและดูแลความเป็นอยู่ของครอบครัวเพื่อช่วยพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้น
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะ ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่มอร่อยฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียวเข้มข้นเข้าเนื้อเพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพเนื้อต้องไม่แข็งไปไม่นิ่มไปกินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง
ติดตามรับชมทันข่าวอีกครั้งต้นชั่วโมงข้างหน้า สิบห้านาฬิกาสวัสดีค่ะ